นอนอยู่ ดิฉันง่วงมากเลยค่ะ
ง่วงก็นอน
นอนเนี่ยตอนนี้ก็อยากนอนอยู่
ง่วงเหรอ
เมาไฟค่ะ
อย่าไปมองสิ
มึงจะไปดูทำไมอ่ะ
มีอย่ามองนานๆก็ง่วงเหมือนกัน
มึงก็นั่ง
ไม่ต้องง่วงทำงานก่อน
เออก็นั่งง่วงแล้ว
ยังไงเรื่องอะไรขึ้น
เราที่ได้ยินเสียงกุกกัก
นี่เสียงกุกกัก
กุกกัก
กุกกักอะไรวะ
กุกกัก
เฮ้ย
สามครั้ง
สามครั้ง
ใช่
แล้วไง
แล้วก็ได้ยินเสียงปุ๊บปัก
ปรับกี่ครั้ง
ปัก สี่ครั้ง
สี่ครั้งเป็นเจ็ดแล้ว
แล้วก็ ซืดอ้า
ซื้อ
เฮ้ย
ซื้ออ้างเสียงอะไรของมึงวะซื้ออ้างกี่ครั้ง
แปดครั้ง
โอ้โหสิบกว่าแล้วเนี่ย
เลยตื่นตัดสินใจตื่นมาดูเห็นจันแรมกำลังปลุกปล้ำ
นี่ พี่
เฮ้ย
ทาราค่ะ
พูดอะไรอ่ะ
มึงพูดจริงหรือเปล่า
จริง
มึงเห็นกับตาใช่ไหม
เห็นกับตัวนี่แหละตาตายแล้ว
ลูกตามึงเนี่ย
ขอบใจมากเพื่อน
มึงแน่ใจนะ
แน่ใจ
เห็นไหมสักกลิน
พี่อย่าไปเชื่อ
บอกแล้วว่าฉันไม่ได้ปั้ม
จันแรมน้องกูป้าไปทารามา
อือฮึ
อ้าว แล้วทีนี้ใครปั้มมึง
เออ
ก็ไม่รู้สินะ
หมดหรือยัง
Thank you
นี่
ไปไปอยู่ก่อนไป
หมันไส้จังเลย ฟ้องเลยพี่กูเดี๋ยวมึงโดนอ่ะ
เดี๋ยวนะใจเย็นนะ เฮ้ยมึงอะไรกันเนี่ยเฮ้ยอย่าก่อน
พี่มันตาแข็งใส่หนูอ่ะ
โอ้โหหายตาตา มึงเฉยเฉยเฉยก่อนเฉยก่อน
มันมองหนูด้วยหางตา
ก็เราไปยั่วประสาทเขาแต่แล้ว
เก่งจังเลย
บอกตรงๆเลยอย่าห้ามโกหก ไปปั้งเขาจริงหรือเปล่า
พี่ หนูเป็นผู้หญิงนะแล้วหนูเป็นน้องสาวพี่นะฮะเราเราเราโตมาด้วยกันเนี่ยหนูจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไง
ก็โตด้วยกันถึงรู้ไงว่าไปปั้งเขาจริงไหมถ้าบอกไม่จริงนะ
โอ๊ย
แล้วจับได้ไม่ต้องเอาเงินเอาทองไม่ต้องเอาเลย
อ้าว
จริงไหมปั้งจริงไหม จริงเปล่า
จริงมั้ง
ก็ลองบอกไม่จริงกูตบหน้าหงายเลยแล้วนะ
เอ้ย โอ้โห
แหมเก่งจังเลยมึงอะกับกูสองคนไหม
ก็สิ
อ้ามาเยี่ยวเยี่ยวใส่สังกะสีใครดังกว่ากันเอาปะล่ะ
ใจเย็นๆใจ
เอาสิ
เออ
ไปท้าแหมมึงนี่เป็นรับท้าตลอดฉันแรงไปปั้งคนได้ยังไง
กูนี่มา ไป
เฮ้ยใจ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมึงมึงใจเย็น กูขอกูขอขอนะ โอ้โหปากติดปากติดคอ
ไม่รู้ได้ไงว่าหนูชอบกินกาแฟอ่ะ ปากมันดี
จะแรงไปปั้มเขาได้ยังไงเขาเป็นเพื่อนพี่เขาผู้ชายเนี่ย
เอาเป็นว่าฉันไม่ได้ทำแล้วกันนะเพื่อนนะ
ทารา ขอโทษ
แล้วก็บอกน้องสาวเพื่อนด้วยว่าอย่าไปทำแบบนี้กับใคร
เออเดี๋ยวสั่งสอนมันเองเอางี้ จะเช้าแล้ว
ใช่สิ
เอาเสื้อผ้าเตรียมเลยไปรอหน้าบ้านเลย
ได้เลยถ้างั้น
เดี๋ยวเข้าเมืองเลย
อ่ะได้ได้ถ้างั้นเดี๋ยวเดินทางกันเลยนะเพื่อนนะ
เออเออไปรอก่อนไปรอก่อน
พี่จะไปแล้วเหรอ
อยู่ได้ไงก็ขึ้นหาเขาแล้วเนี่ย
พี่ไปแล้วจะแรม
เออ
ไปไปไป
เออ
ไปเลยเข้าบ้านเลยเดี๋ยวพี่กลับมาสองวันเข้าเมืองก่อนเออ
สองวันแน่นะ ไม่ใช่กลับมาลูกบวชแล้วล่ะ
ไปก่อนไป
เอารู้แล้วเคลียร์ไอ้สองตัวนี้เนี่ยเอาเฮ้ย
เอ้ยอะไรวะ ไอ้ชิบหายนี่เฮ้ย
ไปปีเป็นลิงเลย
มึง ปีไปหาพ่อมึงเหรอ
มันกลัวกู
มึงเป็นลิงไงปะเนี่ย
ตามอะไรขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ยไอยอดรักไอ้สายันมึงทำตัวแปลกๆมึงกระตุ้งกระติ้งแบบเนี้ยอย่าบอกนะมึงเป็นผัวเมียเนี่ย
มึงเรามันมันเรา
มึงเปลี่ยน <laughs> ลิ้นพันแล้ว มึงเปลี่ยนรสนิยมเหรอ
มึงเอาอะไรมาพูดวะเพื่อน เฮ้ยกูแมนเว้ย
ไอยอด มึงแต่งตัวดีสิ นี่กูจะพามึงเป็นทหารเนี่ยถ้ามึงเป็นแบบนี้กูไม่พาไปแล้วนะ
เฮ้ย
มึงอ่อนแอเกินไป
ไอ้สักกลิน เราเพื่อนกันนะ
เออ เอออย่างเงี้ยได้แต่มึงแต่งตัวไม่ได้นะ
ก็กูบอกแล้วกูแมน
เป็นทหารเปล่า
เอาไปเด้
อยากเป็นใช่ไหม
เออ
เข้มแข็ง ทหารครับ ถีไปนู่นเลยทหารครับเนี่ย
ทหารครับ
เอออยากเป็นทหารไหม ไปเปล่า
ไป
มึงต้องเข้มแข็งอยากเป็นครับ
อยากเป็นหลวม
ไปหลวงพ่อ
ครับ
เป็นครับ
เป็นครับ
เออไปถ้าอยากเป็นตามมาเดี๋ยวพาเข้าเมืองเป็นทหารมาตามมาเลยเดี๋ยวพาไปเจมีผู้ชายเยอะเลยค่ะ
อ่า
มาเร็วมานี่มานี่ตามมาตามมา
ไป
มามามาเร็วมาตามมาเร็ว
อยากไหว้ท้าวเวส
เหตุการณ์ในท้องเรื่องแค้นเสน่หา